태국 VIP 분들에게
ฮะ
또 특별히 하고 싶은 태국어 있으신지 태양 씨 먼저 부탁드려요. 태국어.
ฮะ <laughs> คือจริงแล้ว
ดูดูใจยังฟังฟังฟัง
ผมรักชาวไทยมากมากครับ
โอ้ ชัดมาก
ชัดไหม ชัดไหม
ชัดเปล่า
ชัด
Is that right?
ไม่ชัดเดี๋ยวให้อีกรอบ
ผมรักใจไทยมากมากครับ
โอเคนี่ตอนนี้นะแต่ละคนเตรียมพร้อมเราจะไม่ขัดสมาธิแล้วเราจะไม่พูดนานเราจะส่งต่อเลย
ครับสุดยอดสุดยอด ครับ ต่อมาฮะ
ซึ่งนี่
คุณซึงลีฮะ
เป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม
เป็นบอกงี้โอเค
โอเคโอเคโอเค เป็นแฟนกันไหมโอเคต่อมาครับคุณแดซอง
เอาละครับตอนนี้คิวต่อไป
คุณแดซองฮะ
แดซอง ถ้าลืมถามได้บอกถ้าลืมถามหน่อยนะ
Speak Thailand
สวยมาก สวยสวย
อะไรนะ
สวย
สวย
สวยสวย
สวย
Yeah
สวย
สวยมาก
งง สวยมาก
สวยมากนะฮะต่อมาฮะคุณจีดากอนครับ
โอเค จีแล้วกันครับ
น่ารักอ่ะ
ไม่อันนี้ต้องบอกคุณบีก่อนว่า
มันต้องมี accent
ที่กินขนาดนี้ไม่ได้ความหมายเพลงแต่ที่กินเพราะว่าสำเนียงได้มาก
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยบอกเขาขออีกที
นะ ขออีกทีขออีกที
เพราะว่าสำเนียงเมื่อกี้โดน มากพวกเราตั้งใจฟังสำเนียงดีมาก
again please
방금 발음이 너무나도 좋으셨대요. 그래서 한 번만 더 부탁드릴게요.
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
คือ พูดไม่ออกพูดไม่ออกเดี๋ยว
พูดตรงว่าพูดชัดกับบุโกะอีกอ่ะ
VIP Thailand เขาบอกว่าคุณอ่ะน้องรักอ่ะแล้วคุณจะไม่บอกว่าเขา
อีกทีบอกว่า
สุดยอด สุดยอด
อ่ะก็คิว together คิวกันไปคิวกันมา
โอ้โห สุดท้ายหนักหนักแล้ว
สุดท้ายงานหนักแล้วงานหนักแล้ว
อาการหนักครับพี่ท็อป
งานหนักแล้ว
네, 탑 씨.
ฝันดีนะ
ไอีกรอบเหรออีกรอบ one step
ฝันดีนะ